สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับคุณผู้ชมมาดูแนวทางโค้งสุดท้ายกันต่อครับงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2564 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของเลขร้านทองครับ อาจารย์ก็มีข้อมูลมาให้ดังนี้ อาจารย์บอกว่างวดที่แล้ว 9 บน 9 ล่าง งวดใหม่ก็ระวัง 7 บน 7 ล่างครับทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์คนโคราชลักไก่ชน อาจารย์ก็มีแนวทางเด่นตัวเดียวมาให้นะครับ นั่นก็คือ 3 มาได้หมดครับคุณผู้ชมทั้งบนทั้งล่างเนาะ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์คนโคราชลักไก่ชน ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของเลขหม่ำนะครับทุกท่านสถิติก็ตามที่เห็นเลยนะครับ มีเข้ามีหลุด งวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดไปนะครับหวยออก 935 อาจารย์ให้เด่นมาที่ 1 กับ 7 ครับ ตามนี้ครับหลุดไปเนาะข้างล่างก็ไม่เข้านะครับ ข้างล่างออก 90 ดูสถิติของอาจารย์แล้วไม่หลุดต่อเนื่องนะครับ หลุดแล้วก็กลับมาเดินต่อเนาะ งวดใหม่คือใบนี้ครับ 1/10/64 อาจารย์ให้เด่นมาที่ 2 กับ 3 ครับทุกท่าน 2 กับ 3 ตัวไหนจะขึ้นบนตัวไหนจะลงล่าง อันนี้คุณผู้ชมก็ลองนำไปเก็งกันดูเนาะ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของเซียนท่าทราย สถิติก็ตามที่เห็นครับทุกท่าน ก็มีเข้ามีหลุดครับ เช่นเดียวกันครับ หลุดแล้วก็กลับมาเดินต่อเนาะไม่หลุดติดต่อกันนะครับ สองงวดหลังสุดของอาจารย์ก็มีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็หลุดเช่นเดียวกันครับ อาจารย์ให้เด่นมาที่ 7 รอง 6 ปรากฏว่าหวยออก 93590 ไม่เข้าครับ เรามาดูงวดใหม่กันครับ งวดใหม่นี้อาจารย์ให้เด่นมาที่ 6 รอง 9 ครับทุกท่าน 6 รอง 9 จะกลับมาเดินต่อไหมตัวไหนจะมาวิน อันนี้คุณผู้ชมก็ลองนำไปเก็งกันดูครับ แนวทางของเซียนท่าทรายลงวันที่ชัดเจนเนาะ 1/10/64 ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ สถิติก็มีเข้ามีหลุดเช่นเดียวกันครับ 1/9 ของอาจารย์ก็หลุดนะครับทุกท่าน งวดที่ออก 47579 กลับมาเดินต่อก็คืองวดที่ผ่านมาครับ อาจารย์ให้เด่นมาที่ 2 3 ปรากฏว่า 3 เข้าไปอยู่หลัก 10 บนครับทุกท่าน เรามาดูงวดใหม่กันครับ งวดใหม่คือใบนี้ 1/10/64 อาจารย์ให้วิ่งบนล่างมาที่5กับ4ครับคุณผู้ชม5กับ4ชอบส่วนตัวของอาจารย์ก็มี2 5 6 3 2 5 5 1 4แล้วก็0 5 4ครับทุกท่าน4ชุด ตามนี้ครับแนวทางของมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์ครับเป็นข้อมูลเด่นบนไม่ปักหลัก สถิติของอาจารย์ก็เข้ามาเพียบเลยครับ ทั้งหมดนี้ก็หลุดไปงวดเดียวนะครับทุกท่านก็คืองวดวันที่16กรกฎาคมแล้วก็อีกงวดหนึ่งนะครับ16มิถุนาที่หลุดไป หลังจากนั้นก็เดินต่อยาวมาเลยครับจนมาถึงงวดที่ผ่านมา เด่นบนของอาจารย์มา2ตัวเลยครับหวยออก935แนวทางของอาจารย์ก็เข้า35เนาะ เรามาดูงวดใหม่กันครับงวดใหม่เจอมาเป็นแบบนี้ครับทุกท่านเด่นบนไม่ปักหลักแนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์ อาจารย์ให้เด่นมาที่902ครับทุกท่าน902งวดวันที่ 1/10/64 ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์ ชอบก็นำไปเก่งนำไปเป็นแนวทางกันได้ครับขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลมากๆเลยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางครบบนของแอดแอมครับทุกท่านอาจารย์ก็มีแนวทางมาให้ดังนี้สรุปบนไม่ปักหลักครับ แถวแรกครับแถวบนอาจารย์บอกว่า3 4 5มา1ตัว06มา1ตัวแล้วก็19มา1ตัวครับ ลงชื่อแนวทางของอาจารย์ครับ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดลาล่านะครับทุกท่าน อาจารย์ก็มีแนวทาง110หน่วยมาให้ครับให้มา2ตัว งวดที่ผ่านมาก็คือใบฝั่งทางซ้ายนะครับแนวทางของอาจารย์เข้า9งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือครับ110หน่วย ก็คือเด่นบนนะครับอาจารย์ให้มาที่3กับ4ครับทุกท่าน3กับ4ตัวไหนจะมาวินคุณผู้ชมก็ลองนำไปเก็งกันดูครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดจิบัน ใบสีเหลืองนะครับงวดที่ผ่านมาใบสีเหลืองหลุดไปนะครับทุกท่านครับ หวยออก935ของอาจารย์ไม่มีเนาะงวดใหม่ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ครับ เลขเด่นที่อาจารย์ให้มามี935ครับทุกท่าน935ตามนี้นะครับ935ตัวไหนจะมาจะอยู่ตำแหน่งไหน คุณผู้ชมก็ลองนำไปเก็งกันดูครับ ถัดมาก็จะเป็นใบสีฟ้า ใบสีฟ้างวดที่ผ่านมาเข้าอยู่นะครับทุกท่านเข้า3หลัก10ครับ ตามนี้ครับอาจารย์ให้แนวทางมาที่307หวยออก935ก็ผ่านครับ งวดใหม่ก็อยู่ในส่วนตรงนี้ครับทุกท่าน อาจารย์ให้แนวทางมาที่364ครับคุณผู้ชม364ตามนี้ครับแนวทางของจีบันใบสีเหลืองแล้วก็ใบสีฟ้า ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของอาจารย์เทพบรรลือ เป็นข้อมูลเด่นบนนะครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ เลขชุดของอาจารย์เนาะส่วนงวดวันที่1กันยาครับของอาจารย์เข้าเลขเด่นตัวเดียวครับทุกท่านนั่นก็คือ5งวดถัดมาของอาจารย์หลุดเลยครับเลขเด่นของอาจารย์ก็ไม่เข้าเนาะเลขชุดก็หลุดไปครับ เรามาดูงวดใหม่กันครับเด่นบนอาจารย์ให้เด่นมา2ตัวเองครับงวดใหม่นี้4กับ5เลขชุดเด่นของอาจารย์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับมี41 49 51 59ตรงนี้จะเป็นชุด3ตัวนะครับมีทั้งหมด8ชุดด้วยกัน ก็จะมี2 4 1 2 3 4 1 0 4 9 2 4 9 3 4 9 2 5 1 3 5 1 9 5 1 0 5 9แล้วก็259ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์เทพบรรลือ ถัดมาจะเป็นข้อมูลล่างครับเด่นล่างเรามาย้อนดูสถิติกันสักนิดหนึ่งครับ 16/8 ของอาจารย์ก็เข้า2 3นะครับ1กันยาของอาจารย์ก็เข้า79นะครับ9779ตรงนี้ ส่วนงวดล่าสุดของอาจารย์หลุดไปครับ เลขเด่นของอาจารย์ก็ไม่เข้านะครับหวยออก90ล่างเลขชุดของอาจารย์ก็หลุดไปใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็น91นะครับ เรามาดูงวดใหม่กันครับ 1/10/64 เลขเด่นที่อาจารย์ให้มาก็มี2689ครับทุกท่าน2689เลขชุดก็จะอยู่ด้านล่างครับ ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์เทพบรรลือสูตรขั้นเทพ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของแอดศักดิ์เป็นข้อมูล10ล่าง เรามาดูแนวทางของอาจารย์กันครับอาจารย์ให้เด่น8มาครับทุกท่านตัวรองก็มี0 7 6 5ตามนี้ครับแนวทาง10ล่างเด่นสุดคือ8ตัวรองก็0 7 6 5แนวทางของแอดศักดิ์ครับ มาต่อกันที่แนวทางของคนดวงดีครับทุกท่านเป็นแนวทางชุดบนแล้วก็ชุดล่าง2ตัวบนอาจารย์ให้มาที่2 7กับ5 4ครับ2ตัวล่างก็2 4กับ6 7 2 4กับ6 4ครับทุกท่านขออภัย ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์คนดวงดี ถัดมาครับจะเป็นแนวทางของ ปากกาสองสีงวดใหม่คือ ใบฝั่งทางขวามือนะครับทุกท่านครับอาจารย์ก็มีเลขเด่นมาให้6 4 4 2แล้วก็10จับเข้าคู่กันก็มี1 4 6 1 4 2 0 4 6แล้วก็0 4 2ครับทุกท่าน ลงวันที่1/10ครับ ส่วน2งวดที่ผ่านมานี้คุณผู้ชมก็พิจารณาดูเอานะครับผมไม่ได้ลงให้มาก่อนเนาะ ตามนี้ครับแนวทางของปากกาสองสี มาต่อกันที่แนวทางเด่นป้าสีครับทุกท่านงวดวันที่1/10/64เลขเด่นที่อาจารย์ให้มาก็จะอยู่ด้านบนเลยนะครับ เด่นเหนือแล้วก็เด่นใต้ก็จะอยู่ส่วนตรงนี้ครับทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของป้าสี ถัดมาครับจะเป็นแต้มรอสอนอครับของอาจารย์ท่านนี้อาจารย์มีแนวทางแต้มรอสอนอมาให้6ตัว มี3 4 5 7 9 1ตามนี้ครับแต้มรอสอนอ ถัดมาจะเป็นแนวทางแต้มร้อยหน่วยของอาจารย์วันชัยครับอาจารย์มีแนวทางแต้มมาที่6 3 4 7 8 9 6 3 4 7 8 9ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดซีดาครับเป็นแนวทางแต้มล่าง อาจารย์มีแนวทางมาที่2 5 6 7 9ครับทุกท่าน2 5 6 7 9ตามนี้ครับแต้มล่างของแอดซีดา ถัดมาครับก็จะเป็นแต้มรอสอนอใบซ้ายสุดเลยครับ อาจารย์ให้แนวทางมาที่1 2 4 5 7 9ครับทุกท่าน1 2 4 5 7 9เป็นแนวทางแต้มรอสอนอนะครับ ใบตรงกลางครับจะเป็นแนวทางดับแต้มสอนอบนครับอาจารย์ให้ดับ8อีก1ข้อมูลครับดับแต้มสอนอบนอาจารย์ให้ดับ0กับ1ตามนี้ครับแนวทางของแอดซิดา ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยครับ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ท่านนี้ครับงวดนี้พันล้าน1ตุลา64อาจารย์มีแนวทางชุด2ตัวมา4ชุดครับ30 31 53 63ใบนี้จะเป็นข้อมูลชุด3ตัวครับ316 317 348แล้วก็349ตามนี้ครับข้อมูล2ตัวแล้วก็3ตัว ถัดมาครับจะเป็นแนวทางมัดรวมนะครับระหว่างแนวทางของอาจารย์ MRK นะครับทุกท่านมัดรวมแล้วก็จะได้เป็นชุด2ตัวตามที่เห็นเลยครับ เป็นคู่โต๊ดเนาะ ตามนี้ครับคุณผู้ชม ถัดมาครับจะเป็นเลขซองของบายคุณเต้ยครับทุกท่านอาจารย์บอกว่า ฟัน5กัน9ครับเลขชุด2ตัวก็จะมี5 1 1 9 4 9แล้วก็30เม็ดเดียว56ครับทุกท่าน เม็ดเดียว56ชุด3ตัวอยู่ด้านล่างชุดเดียวเหมือนกันครับ314ตามนี้ครับแนวทางของบายคุณเต้ย ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ